สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เป็นสงครามที่เกิดจากประเทศมหาอำนาจของยุโรปสองฝ่าย คือ ฝ่ายพันธมิตร ประกอบด้วยอังกฤษ ฝรั่งเศส รัสเซีย กับฝ่ายมหาอำนาจกลาง ประกอบด้วยเยอรมนี ออสเตรีย ฮังการี และอิตาลี สาเหตุของการเกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง หนึ่ง ลัทธิชาตินิยม ในคริสตศตวรรษที่ สิบแปด แนวคิดชาตินิยมหรือความเป็นชาติหมายถึง ความรักชาติเกิดจากการปฏิวัติอุตสาหกรรม ทำให้ชนชั้นกลางเข้ามามีบทบาททางด้านการเมือง การปกครอง ต้องการพัฒนาชาติของตนเองให้มีความเจริญก้าวหน้า การปฏิวัติของชาวอเมริกันที่ต้องการแยกตัวเป็นอิสระจากฝรั่งเศส และการปฏิวัติฝรั่งเศส ได้ส่งเสริมให้ความรู้สึกความเป็นชาติให้เกิดขึ้น และต้องการพัฒนาชาติของตนให้ก้าวหน้า ในศตวรรษที่ สิบเก้า จักรวรรดิฝรั่งเศสได้ล่มสลายลง ทำให้เกิดการแบ่งแยกดินแดนในยุโรป เช่น จักรวรรดิออสเตรีย มีทั้งชนชาติเยอรมัน โปแลนด์ อิตาเลียน เช็ก และยิว ส่วนบางชนชาติถูกแยกไปอยู่ต่างอาณาจักรกัน ทำให้เกิดความต้องการแยกเป็นเอกราชตามกลุ่มเชื้อชาติต่างๆ นำไปสู่สงคราม เช่น สงครามอิสรภาพกรีก ทำให้กรีซแยกเป็นเอกราชในคศ หนึ่งแปดสามศูนย์ การรวมชาติอิตาลี การรวมชาติเยอรมัน ดังนั้นหลายเชื้อชาติที่อยู่รวมกันกับเชื้อชาติอื่น หรือตกอยู่ใต้การปกครองของต่างเชื้อชาติ จึงมีความพยายามที่จะแยกดินแดนเป็นเอกราช สอง การแข่งขันในยุคจักรวรรดินิยม ในยุคจักรวรรดินิยม มหาอำนาจตะวันตกต่างแข่งขันกันเพื่อแสวงหาอาณานิคม จึงเป็นเหตุให้เกิดสงครามระหว่างประเทศหลายครั้ง เพื่อแย่งชิงดินแดนและผลประโยชน์ในทวีปแอฟริกาและเอเชีย ทั้งประเทศตะวันตกกับประเทศอาณานิคม และระหว่างประเทศตะวันตกด้วยกันเอง นอกจากนี้ยังมีการแข่งขันการสะสมอาวุธ และเสริมสร้างแสนยานุภาพทางบกและทางเรือ สร้างฐานที่มั่นคง การทหารตามจุดยุทธศาสตร์ เพื่อเป็นฐานทัพคอยปกป้องอาณานิคมของตนเอง ซึ่งเป็นผลทำให้ประเทศมหาอำนาจต่างหวาดระแวงและเตรียมพร้อมที่จะทำสงคราม สาม ความขัดแย้งระหว่างชาติมหาอำนาจ ความขัดแย้งระหว่างชาติมหาอำนาจในยุโรปในคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า มีสาเหตุมาจากการแข่งขันกันในการเมืองที่จะเป็นผู้นำ และผลทางเศรษฐกิจทำให้เกิดความขัดแย้งขึ้น เช่น สงครามฝรั่งเศสและ ปรัสเซีย เกิดจากการที่ฝรั่งเศสขัดขวางไม่ให้เยอรมนีรวมชาติ เพราะเกรงว่าเยอรมนีเป็นภัยต่อสังคมฝรั่งเศส ความขัดแย้งระหว่างออสเตรียฮังการีกับรัสเซียในการขยายอิทธิพล ในดินแดนยุโรปตะวันออกและแหลมบอลข่าน ความขัดแย้งระหว่างอังกฤษกับเยอรมนี เกิดขึ้นเนื่องจากเยอรมนีเสริมสร้างความเข้มแข็งทางทหารเพิ่มขึ้น เป็นภัยคุกคามอังกฤษ ชาติมหาอำนาจแบ่งออกเป็นสองฝ่าย ความขัดแย้งทางการเมืองและทางเศรษฐกิจทำให้ชาติมหาอำนาจทางตะวันตกแสวงหาพันธมิตร เริ่มด้วยเยอรมนีกับออสเตรียฮังการีได้ลงนามสนธิสัญญาไมตรีทวิภาคี ในคศหนึ่งแปดหกเก้า โดยทั้งคู่สัญญาว่าจะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน สาเหตุและชนวนสงคราม สาเหตุของสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เกิดจากความขัดแย้งระหว่างประเทศในยุโรปที่มีมูลเหตุมาจากลัทธิชาตินิยมของชนชาติต่างๆ การแข่งขันแสวงหาอาณานิคมของประเทศมหาอำนาจยุโรป และการที่มหาอำนาจแตกออกเป็นสองฝ่ายอย่างชัดเจน โดยชนวนของสงครามเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน คศหนึ่งเก้าหนึ่งสี่ การรวมกลุ่มพันธมิตรแบ่งออกเป็นสองกลุ่มดังนี้ หนึ่ง กลุ่มไตรพันธมิตร ประกอบด้วยประเทศอิตาลี เยอรมนี ออสเตรียฮังการี ผู้นำสำคัญคือบิสมาร์กแห่งเยอรมนี สอง กลุ่มไตรภาคี ประกอบด้วยรัสเซีย ฝรั่งเศส และอังกฤษ เรียกว่ากลุ่มมหาอำนาจตะวันตก การสร้างสันติภาพหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ผลจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ฝ่ายสนธิสัญญาพันธไมตรีไตรภาคี ประกอบด้วยอิตาลี เยอรมนี และออสเตรียฮังการี เป็นฝ่ายพ่ายแพ้สงคราม ต้องทำสนธิสัญญาสงบศึก เรียกว่าสนธิสัญญาแวร์ซาย โดยมีเงื่อนไขสำคัญหลายประการดังนี้ หนึ่ง ดินแดน ฝ่ายพ่ายแพ้สงครามต้องสูญเสียดินแดนและอาณานิคม เช่น เยอรมนี คืออัลซาสลอเรนให้แก่ฝรั่งเศส สอง การทหาร ฝ่ายพ่ายแพ้สงครามถูกลดกำลังทหารและจำกัดอาวุธ เช่น กองทัพบกเยอรมนีถูกจำกัดกำลังพลให้เหลือเพียง หนึ่งแสน คน สาม เศรษฐกิจ ฝ่ายพ่ายแพ้สงครามต้องจ่ายค่าปฏิกรรมสงครามจำนวนมาก เช่น เยอรมนีต้องชดใช้ค่าปฏิกรรมสงคราม สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ส่งผลด้านเศรษฐกิจต่อยุโรปหลายประการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งความสูญเสียกำลังคนและสถานที่ต่างๆถูกทำลาย ประเทศต่างๆในยุโรปต้องเก็บภาษีอย่างหนัก เพื่อบูรณะประเทศหลังสงครามเสร็จสิ้น การตั้งรัฐใหม่ในยุโรปทำให้เกิดการค้าโลกต้องล่มจม ปัญหาเศรษฐกิจตกต่ำไปทั่วยุโรป ส่วนทางด้านสังคม มีการเสียชีวิต บาดเจ็บ การถูกจับ การสูญหาย รวมทั้งเกิดปัญหาความยากจน ความหิว และโรคระบาดทั่วยุโรป